เขาใหญ่ อิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LneyToon นั่นเองนะคะ และ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย เราอยู่ outdoor แบบนี้ สภาพแบบนี้ แต่งตัวขนาดนี้ ก็ต้องเป็นช่วง Looney หนีไปเที่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่ง Looney หนีไปเที่ยว EP นี้นะคะ เราอยู่กันที่ เขาใหญ่ แวะมาที่ทองสมบูรณ์คลับนะคะ ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นแบบ จุดเช็คอินยอดฮิตปะมาเที่ยวเขาใหญ่ ก็คือเห็นว่ามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยแวะมาที่ทองสมบูรณ์คลับ จะใช้คำว่าแวะไม่ได้ เราตรงดิ่งมาเลยนะคะ <laughs> ที่ทองสมบูรณ์คลับ เราจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง เราชมค่ะ
แต่คิดว่าเราไม่ได้เป็นสาย activity ขนาดนั้นเราแบบว่า
มาเช็คอิน เราขี้กลัวทุกคน แต่เป็นว่า จะทำอะไรสักอย่างนะคะ ไปกันค่ะ กิจกรรมแรกของเราวันนี้ ก็คือ ลูชนะคะ เขาเรียกว่าลูชมันเป็นแบบว่าขับรถ ลงเขา ใช่หรือเปล่า ไปค่ะ ตั๋วเข้าคนละ120นะคะ เอาล่ะทุกคนเราได้พาหนะเรียบร้อย เตรียมพร้อม สู่หนทาง จะรอดไหมอ่ะ เอาล่ะทุกคน หายนะได้จบลงแล้วนะ <laughs> เราตกข้างทางไปหนึ่งรอบนะคะ คือการตกข้างทางนั้นเกิดจากการที่แบบเราเกร็งมากเกินไป มันก็สนุกดีนะคะ แต่ว่า พอแล้วครั้งเดียวพอแล้ว ครั้งที่สองมีไหม ไม่เอาแล้ว มันแบบว่า น่ากลัวมากแล้วต่อไปเราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปอีกทุกคน ทุกคนนี่ก็คือ 17 กิจกรรมที่เขามีนะคะ ส่วนเราเลือกอันนี้อันแรก อันนี้ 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 คือประเด็นเนี่ย ถ้านั่งลูชเมื่อกี้นะคะ เราก็จะได้นั่งชิงช้าขึ้นกับฟรีด้วยเหมือนแบบว่า หนึ่งแถมหนึ่งอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกคน ขอแนะนำว่าสำหรับใครที่ขี้กลัวแล้วนะ ต้องทำใจมาเล็กน้อยนะ <sighs> ไปค่ะ ไปต่อค่ะเอาล่ะทุกคนจะมาถ่ายรูปกับ เห็นไหม ต้นไม้รูปหัวใจนะคะ เอาเป็นว่ามันค่อนข้างจะแมสนิดนึง สวัสดีตอนบ่ายค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ซึ่งที่พักเขาเนี่ยแบบ สวยมาก สวยมาก สวยมากดูโอ้ เรา happy มากอะทุกคนที่พักมันดีมากเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังเดินไปถึงห้องที่จะว่าเป็นห้องก็ไม่เชิงนะคะ เราเช่าไว้เหมือนเป็นแบบ feel เต็นท์ที่มันมีแอร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปดูกัน บรรยากาศดีมากนะคะพูดชื่อเลยกันที่พักที่นี่นะคะ ก็คือ The Bird Lodge เขาใหญ่นั่นเองค่ะ อ๋ออันนี้ที่พักเนาะแล้วก็มีที่ย่างบาร์บีคิวแล้วก็มีบ่อแช่น้ำร้อนน่ารักมาก โอ้อันนี้ข้างในนะคะ เป็นห้องติดแอร์เด้อคน อันนี้คือประตูหลังนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกออกมาเนาะ อันนั้นก็เป็นห้องพักแบบว่าเป็นบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้าน ทุกคนดูโซนนี้น่ารักมาก สเต็กตอนเย็นค่ะ มื้อดึกแหละ มื้อดึก Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้ว หลังจากที่เมื่อคืน ปิ้งสเต็กเป็นมื้อดึกเขามีเตามาให้นะคะ แล้วเราก็สั่งหมูเป็นชุดมาแบบชุดผักอะไรแบบนี้แยกเอานะคะ ทุกคน กิจกรรมยามเช้าวันนี้ของเราคือ อาบน้ำเดี๋ยวก็จะทานข้าวเช้าก่อน แล้วเขาก็ให้ ก้อนเกลือแร่ ผงน้ำแร่ใช่ให้ผงน้ำแร่มาด้วย แล้วก็แบบว่า แช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ <laughs> ท่ามกลางป่าเขา กับเต็นท์ติดแอร์ของเรา <laughs> อาหารเช้ามาแล้วค่ะ อันนี้คือเลือกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ โอ้น่ากินมาก โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็จะไปเช็คเอาท์ แล้วนะคะลืมบอกว่าจริงๆเรามาเขาใหญ่แค่2วัน1คืนนะคะแบบมาแป๊บๆ <sighs> กำลังจะกลับแล้วมันสวยมากทุกคนดูตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ สวยมากแบบ อยากจะเป็นลม โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้มีแผนคร่าวๆก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ก็คือไปคาเฟ่เอาที่ไหวเพราะว่าแดดมันสุดยอดมาก เอาเป็นว่าไปเจอกันที่คาเฟ่เลยค่ะ บ๊ายบาย ก่อนที่เราจะไปคาเฟ่กันนะคะ ตอนนี้ก็แวะมาทานข้าวเที่ยงที่ร้านเป็นลาวนะคะ เป็นร้านอาหารอีสาน ร้านน่ารักดีนะ คนเยอะมาก คนเยอะแบบว่า เยอะมาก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 ก็ ไปค่ะ ไปดูกัน มาแล้วครับ อันนี้ หมี่โคราช มันก็เหมือนผัดไทยใช่ไหมเขาถึงเรียกหมี่โคราช
ตามนั้น
น่ารักอีกเนี่ย โอเคค่ะทุกคน เห็นสภาพแล้วอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ พิรมคาเฟ่นะคะ ซึ่งกำลังจะเดินเข้าไป คาเฟ่อยู่ข้างหลังตรงไม้ๆตรงนั้น โอ้โหแดด แต่ประเทศไทยนี่มันอะไรกัน คาเฟ่เขาค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ กว้างแบบว่ากว้างมาก ไม่รู้จะสั่งอะไรเพราะว่ากินมาอิ่มมาก <laughs> เดี๋ยวต้อง ไปหาที่นั่งค่ะ ไปค่ะ
มันจะครับ
โอ้ทุกคน นี่ก็คือลานข้างหลังนะคะ หลังจากที่เรากินอีกที่นึง เพราะว่าตรงนี้มันร้อนเกินไปสวยมาก ตัว ร้อนมากร้อนแบบจะตาย โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็มันไม่ไหวแล้ว คือมันไม่ไหวแล้วจริงๆ มันร้อน มันร้อนไม่ไหวแต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ร้อนมาก เอาเป็นว่าเราก็แวะเป็นที่สุดท้ายนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพเนาะ2 วัน 1 คืนนะคะ ที่เขาใหญ่แบบไม่ได้มีกิจกรรมแน่นอะไรมากนะคะ มาแบบพักผ่อนจริงๆ มาพักผ่อนแหละเอาเป็นว่าก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะเดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ก็ Looneyหนีไปเที่ยวนะคะ EP 2 ที่เขาใหญ่นะคะ หวังว่าจะมี EP ต่อไปอีกครั้ง แล้วก็ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน ร้อนมาก